สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ ห้า ลีกครับ คู่แรกไฮเดนเฮนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไฮเดนเฮนผลงานหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ ขณะที่ดอร์ทมุนด์ฟอร์ม การเล่นดูเดือดด้วยผลงานชนะรวด สาม เกมท้ายที่ผ่านมาคาดเกมนี้ดอร์ทมุนด์ยิงพรุน คู่ที่ สอง เรดเชพบกับฟิออเรนติน่าเรดเช ฟอร์มหลังอ่อนแถมยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยตลอด สี่ เกมท้ายที่พบกันขุมกำลังเกมรุกรับเป็นรองอยู่ไม่น้อยคาดเลเช่ไม่น่าเชียร์ คู่ที่ สาม แอตเลติกบินเบาพบกับมายอร์กามายอร์กาฟอร์มหลังไม่แน่นอนแถมเกมนี้ต้องบุกไปเยือนถิ่นแอตเลติกบินเบาที่ทำผลงานในรังไว้ได้เฉียบขาดกันสุดๆ จากสถิติไร้พ่าย สิบสอง นัดติดคาดแอตเลติกบินเบาเก๋าในรัง คู่ที่ สี่ สตาร์บูกพบกับปารีสแซงแชกแมงปารีสแซงแชกแมงมีฟอร์มบอลที่เหนือกว่าเจ้าถิ่นอยู่ไม่น้อยแถมตลอด สิบ เกมท้ายที่พบกันปารีสแซงแชกแมงยังไม่แพ้เลยแม้แต่นัดเดียวฉะนั้นเกมนี้ปารีสแซงแชกแมงแจ่มกว่า คู่ที่ ห้า บริตตอนซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดลีดยูไนเต็ดยังไม่แพ้ตลอด แปด เกมหลังที่พบกันบ่งบอกถึงขุมกำลังแนวรุกที่แข็งแกร่งกว่าคาดลีดยูไนเต็ดเก็บชัย ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ